อันนี้เราก็ได้ขนมใหม่จากญี่ปุ่นค่ะ เป็นทาโกยากิค่ะ ดูรูปแบบก่อน เป็นหน้ามัน นี่ก็เป็นด้านหลังบอกวิธีทำนะคะ ดูรูปก็สามารถเข้าใจได้ค่ะ เริ่มแกะกันเลย แกะออกมาก็จะได้แบบนี้ อันนี้ดูรูปก็จะรู้ว่ามันเป็นแป้ง นี้เป็นโชยุ ปลาหมึก แล้วก็นี่น่าจะเป็นมายองเนส ก็อันนี้ก็ต้องตัดกันก่อน ตัดตามรอยที่เขาแบ่งไว้ เห็นไหม อันนี้คือสิ่งที่เราตัดแล้ว มันก็จะแยกออกมาเป็นแบบนี้ ต่อไปเราจะเอาอันนี้ก่อน ทำปลาหมึกกันก่อน เขาใช้กี่ช้อนนะ เอาอันนี้ช้อนหนึ่ง อันนี้นะ แล้วก็ใส่ช้อนหนึ่งลงไป มันก็นึกว่าถ้วยหนึ่งดิ นี่ ก็คน คนจนกว่ามันจะ เหนียวเนาะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกัน นี่หลังจากที่เราได้เสร็จแล้วนะ มันก็จะได้รูปร่างหน้าตาอย่างนี้ แล้วเราก็ต้องเอาอันนี้ ไหนมันจะเป็นแป้นพิมพ์ ใส่ลงในนี้ทำประมาณ8อัน ก็4ครั้งแหละ เดี๋ยวไปดูตอนทำเสร็จแล้วเลย อันนี้ก็ใส่อันนี้นะคะ เป็นแป้ง ว่าอันนี้ก็ทำแล้ว ก็ใส่น้ำอันนี้2ถ้วย นี่ก็จะอันนี้ คนให้มันละเอียดนะ แล้วก็แป้งที่เราทำได้นะคะ หยอดใส่ทุกๆช่องเลยเนี่ย ทั้ง8ให้มันหมดพอดีนะคะ มันก็จะหมดพอดีแล้วมันก็จะได้เท่ากันด้วย ต่อไปแล้วก็เอาปลาหมึกที่วางไว้ใส่ลงทุกอันเลยเนาะ เดี๋ยวกลับมาดูกัน หลังจากที่เราใส่นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ ก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวไปเวฟกันเลย เวฟนี้ก็ใช้สักครึ่งนาทีพอนะคะ ลองดูก่อน ค่ะ เดี๋ยว อันนี้ก็เป็นมายองเนสนะคะ ก็ตัดในขีดที่1เห็นไหม มันจะมีอันที่1ก็ตัดไปแล้วก็ใส่น้ำ1ถ้วย แล้วก็คน เราค่อยพับค่ะ หลังจากที่คนเสร็จแล้วแล้วก็พับอย่างนี้นะคะ ประมาณ3ครั้ง แล้วก็เอาพักไว้ค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนของน้ำจิ้มของทาโกยากิ ทาโกยากิ ใช่ ทาโกยากินะคะ แล้วก็เป็นซองสีน้ำตาลอันนี้ แล้วก็เทใส่ถ้วย ถ้วยนี้จะเป็นรูปดาวนะคะ จะเล็กกว่าถ้วยที่เป็นรูปโน้ตเพลงนิดนึง แล้วก็ส่วนน้ำนะคะ ใส่1ถ้วยก็พอ อันนี้ค่ะที่เอาไปเวฟมานะคะ ก็จะได้แบบนี้ อันนี้คือปิ้นกลับเรียบร้อยแล้วนะ เราก็มาใส่ซอสของทาโกยากิ ซอสนี้ลองชิมดูก่อนก็ได้นะ ใครไม่ชอบก็ใส่น้อยๆ แต่รสชาติก็โอเคเนาะ ไม่ได้ถึงกับแย่แล้วก็ไม่เหมือนนะ แต่ว่าก็กินได้ นี่ก็คือมายองเนสนะคะ แล้วก็ตัดออกนิดนึงให้บีบได้ บีบใส่อย่างนี้ค่ะ ทาโกยากิแล้วก็เสร็จหมดแล้วค่ะ